สวัสดีครับ วันนี้พาอาจารย์สามารถกับทีมงานมาเที่ยวสวน พี่พี่ผักหวานอยู่ห้องพี่ <laughs> โน่นคนเก็บผักหวาน
เดี๋ยวสิปลูกคือกัน
<laughs> นี่ นี่
ฮะ
เนี่ยผักหวาน
เป็นบักม่อนกินบักม่อนนี่แซ่บ
แม่นหมดนี่นี่ นี่ไหม
แต่ละหน่วยมัน
ผักหวาน
นี่ไหม
<laughs> นะอาจารย์วันชัยสะออน
โอ้นี่ไหม โอ้สอนอาจารย์สอนเขาสอนเขา นี่ไหมแม่นหมดนี่ไหม
แมนครับ นี่แมนเบิดอันนี้ที่มันออกยอดนี่ผมลิดใบออกเด้ออาจารย์
ครับผม
แม่นจ้ะคัน
ครับให้มันออก
ต้องต้องต้องเอาใบออก
คันรีรีใบมันออกมันจะ
แมน
อันเฮาเพราะว่าเฮาเอาเบี้ยปลูกจังซี่โดนไปเลยครับมันยังได้ใหญ่จังซี่
แตกยอด
นี่บ่ผมปลูกนี่เจ็ดปีแล้วเด้นี่
ครับผม
ครับ
โอ
เก็บ้เลยครับเดี๋ยวเอาถุงให้
อันของเจ้าต้นนั้นถ้าเจ้าบ่เอาทิ่มน่ะคันเจ้า
แม่น
ครับมันแก่เบิดครับนี่นี่เก็บเลยอาจารย์
บ่ปลูก
ได้ได้บ่ครับ
เก็บเลย เก็บเอาไปแกงเมนเบิดนั่นอาจารย์อยู่เทิงหัวอาจารย์หัน
แกงใหม่ๆสดๆอร่อยเลย
อันหนึงใบขามเลย
<laughs> โน่นยอดอ่อนมันอยู่เทิงๆนะครับ แมนเบิดเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินคู่ยากเลยเก็บผักหวาน
<laughs>
ถ้าพูดกับแม่นบ่
แมนครับ
โอ้พี่น้องสาธุ
ครับย่าวไปหุ่นละพื้นที่ไร่หนึ่งอาจารย์ นี่นี่นี่ยอดอ่อนทั้งนั้นเลยต้นนี้นะดู
ปะตุ๊กมาเก็บอันนี้นี่
เป็นดอกก็มี
นี่ผักหวาน
ยอดอ่อนผักหวาน
ไหนประตุก
ผักหวานกำลัง
อ๋อ
ลูกเราของแท้
ป้าคุณป้าจากกรุงเทพไม่มาเหรอ
จะไม่ลงจะอยู่ในรถ
อ๋อ นี่นี่คนสูงสูงนะอาจารย์วันชัยมาเก็บต้นนี้หน่อย
งามงามแหม
ครับ เดี๋ยวผมเอาตะกร้าให้เก็บใส่แล้วเดี๋ยวเอาถุงใส่
โอ้ครับผม ผมจับ
ผมอยากกินนั่นแหละผมเก็บเอา
โอ้ย
อ่ะ นี่ตะกร้า
ครับผม
เก็บเลยครับ <laughs> แตกตื่นปลาผักหวาน <laughs> โอ้
บะมันบ่มีอยู่บ้านมีแต่ผักหวานบ้านไหมครับเคยผักหวานยังกับผักหวานบ้านไหม
มี
เคยเห็นผักหวาน
ผักหวานบ้าน
นี่ผักหวานเนี่ย
หวานบ้าน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เด็ดแต่ยอดบนมันได้ต้นมันเอาไว้ให้มันเป็นพันธุ์อันนี้นะเนี่ยมันต้นยังไงเห็นบ่อาจารย์
โอ้เด็ดทึ่งๆสิวะ
แมนครับเด็ดเอายอดจังสิ
อ๋อ
นี่ครับ อันนี้ก็จงไว้ให้มันอันนี้ครับ
อ๋อเด็ดจังซี่บ่จ้ะ
ครับให้มันแตกไหมครับสำหรับสำหรับไอ้กิ่งกระโดงมันนี้
จ้ะ
อันอื่นน่ะเราเลยอันอื่นน่ะดึงเลยอาจารย์เจเฉพาะ
อ่ะอันนี้อันนี้เอาได้ไหมคะ
เฉพาะอันนี้ อ่ะได้ได้ครับ
จ้ะ
สามมือเท่านั้นแตก
ครับ
แม่น
อันนั้นก็ลิดเอาหมดได้เลยอย่างเงี้ยลิดเลยอย่างนี้นะครับลิดเอาเลยอย่างนี้ อันนี้เฉพาะกิ่งใหญ่มันเฉยๆเอาไว้ทำพันธุ์
จริงไงมันมีปล่อยให้มัน
แมนครับนี่อันนี้ก็ลิเอาอย่างนี้นะ เนี่ยวิธีเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย
จอมพวก
เนี่ยอ่ะ <laughs> จอมปลวก ดีไหมอาจารย์ผมว่าจะฆ่ามันทิ้งอยู่ ครับ
มีผักติ้วด้วยนี่
อันนี้ผักติ้ว
ต้นผักติ้ว
<laughs> นี่ต้นเนี่ย
นี่ไหม
<laughs> อยู่หลังบ้านก็มีนะผักหวานนะยาวไปตรงนู้นหลังบ้านนะ นู่น
อันนี้มันไผ่อิหยัง
อันนี้ อันนี้เป็นไผ่ลวกหวานภูกระดึง อันนี้เป็น หน่อไม้ไล่ไหมอาจารย์อันนี้ครับหน่อไม้ค่ายหน่อไม้ไล่ ครับ ครับ
งามใช่ไหม
มักชมพู่ <laughs> โอ้ บ่เคยบ่เคยเก็บผักหวานบ้านบ่
บอกครับมิตรผักหวานอัน
บ่
เออ
ผักหวานอีหยังกับน้ำบานเฮาไหม
มีแต่ตลาดนั่นแหล้
ครับ
ว
อืม
อยู่นี่บ่เคยเก็บนี่นี่ครั้งแรกเลยนี่
ครับเนี่ย ข้างเทิงนะอาจารย์สูงๆนะเอาเบิดเลย กิ่งกิ่งนั่นก็เด็ดยอดมันเลยเด้ออาจารย์นะนะยอดอันนั้นน่ะเด็ด
อืมครับผม
ครับ อาจารย์ผู้สูงไหมพูดอะเพราะว่าผมคุ้มมันไว้อยู่แล้วให้มันเตี้ยไหม สะอ่อนอาจารย์วันชัยชอบเด้
อยู่บ้าน
ชอบเก็บผักหวาน
ยูทูบเบอร์
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ครั้งแรกที่
ต๊อกนิวแล้วจะเด้อนี่
เห็นเห็นแต่ซื้อในตลาด
โอ้
โอ้ยอยู่ตลาดมันบรุ่นเด้อันนี้มันได้ซ้ำเด้
นี่
ทางอันผู้มาเก็บกับมาซะตัวบัดนี้
เด็ดจังสิเด็ดป่ะครับนี่
อ่าลิเอาเลยครับลิเลยครับนั่นละลิแบบนั้นละ
เก็บผักหวานค่ะ
ขนาดปวดแขนยังบืนใส่กองจองกองจอง
อืม
บ่เคยเห็นนะ
อืม
เบิ้งจ้าเบิ้งบัดนี้สวยงามสวยงาม
เนี่ย เออเออ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ของแท้ สดสดจากสวน
สดๆจากต้นเลยค่ะไม่ต้องขึ้นภูเลย
ครับ ไม่ต้องขึ้นเขา
อันซุปอยู่ตลาดมันบ่แซ่บคือเก็บเลยนี่
นู่นอาอาจารย์ยอดนู่นน่ะยอดสูงสูงนะอาจารย์หักหักเลยหักหักปลายมันนู่นนู่นข้างบนนู่นนะ
โอ้ นี่นี่บ่ครับ โอ้โอ้ครับผม
หักปลายปลายเด้อหักหักเออ เออนั่นแหละนั่นแหละหักครึ่งเลยตรงนั้นอ่ะ
อืม
นี่นี่ตรงที่นิ้วเนี้ยนิ้วเนี้ยเออนี่แหละนี่เออครับ ครับ
แล้วมันก็สิแตกออกบัดนี้
ให้มันแตกใหม่อันนี้อีกมีมีอีกครับ
นี่โอ้ยจากคนเตี้ยก็สูงกว่า
ผมบ่
<laughs> มากายภาพบำบัดอยู่นี่แหละเนาะ
อ่อนผักหวานหลาย
เชื่อใช่ยอดผักหวาน เออ
ขัดเออ
จากคนเตี้ยก็ได้แล้ว
อัน
สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
คนปวดแขนมาสอนผักหวานมันนี่โคกแขนตับๆบ่
ยังเหลืออีกเด้นี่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 
เดี๋ยวผมจะเอาครับมา
นู่นก็ยังไม่หมดเลยนู่นต้นนู้นก็ดี
อ่ะ
ไว้อันนึงว่าทุเรียน
ผมขัดแขน
โอ้ยมาไพ่กันนะ
ตอกตอก
อู้เก็บผักหวานค่ะ
แต่ว่าได้ตอกอยู่ตลอดเพราะว่าเรา
เก็บไว้ว่า
ผักหวานมาค่ะ
กระตุ้นเราอะ
ผักหวานค่ะ เอาใส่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 สวยงาม
หลังจากบำบัดผู้ป่วยเสร็จมาเก็บสวน
ย่างบ่ได้
อู้ยมีแต่ยอดอ่อนๆบาดนี้พี่น้องเอ้ยพ่นน่ะ
ว่าว่าสิบ่ได้แขนขึ้นสูงเลยปวดแขน
ป๊าดสวยงามมากๆ
มันจะยอดอ่อนๆอยู่ข้างโน้นก็มีต้นผักหวานอยู่ข้างโน้นก็มี
เลยจากต้นนะคะ ป๊าดทุ
ขึ้นตอกตลอดนั่นเลย
สวยค่ะสวยค่ะ
พกประจำเลย
มีตะกร้าใส่ด้วยนะ
มีคนสูง
จะเต็มตะกร้าแล้ว
<laughs> จะเต็มตะกร้าแล้ว
โอ้ยขนุนก็เยอะแยะเลยพุ่นอ่ะ
บ้านสวนอีกทีนี่
แม่น
สวนแบบเป็นสวนแบบอาหารสุดยอดเลย
เอาไป
ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกิน กินทุกอย่างที่เราปลูกไว้
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ปลูก คือเราชอบกินอันไหนเราก็หาอันนั้นมาปลูก
นี่แหละความฝันผม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องซื้อ
ผมเคยปลูกไว้ซื้อมาปลูกสามต้นแต่ว่ามันบ่เคยเหลือ อาจจะสี่เก็บได้บ่ครับผม
ได้ได้ได้เบิดเลยครับเก็บเลยทุกต้นเลยนี่มันแก่เห็นไหมเนี่ยมันก็แก่ทิ้งหมดเลย
แม่นบ้านเฮาก็ปล่อยเห็นโป่งเนาะอีเนาะ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ยอดกำลังขึ้นใหม่เลย
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือลิดเอาเลยครับ ลิดแล้วมันก็จะแตกจุดเดิมนี่แหละใหม่ครับถ้าเราไม่เก็บมันก็ไม่แตกใหม่นะ
อืม
มันก็สิแก่เด้
แม่นครับ
เนี่ย
โอเวอร์สามหมื่น
ยอด หวานเลยค่ะ
โอ้บ่หน่อยต้นนี่ว่าซั่นนี่
โอ้ย
มีเป็นร้อยในบ้านผม
นก
พูน
ครับ
พุ่นน่ะนี่เป็นร้อยพุ่นน่ะ
ผมปลูกด้วยเมล็ดนะนี่อาจารย์นี่ยอดนี้ก็เก็บได้เลยอ่อนๆผมเอาเมล็ดมาปักไว้เลย
อ๋อ
ครับ เราเพาะให้มันเป็นเหมือนถั่วงอก
ไอ้ยอดยังสิก็เก็บเลยบ่
เก็บเลยครับเก็บได้เห็นอ่อนๆเนี่ย
เกิดที่
ที่ได้ยาน
มันก็เกิด
ข้าวเดียวก็แตก
มันบ่แตกเนาะเฮาก็ได้ อ๋อต้นนี้
ผมก็มีความสุขนะเวลาใครมาเที่ยวสวนเก็บสวนแล้ว
คันไปพ้ออยู่ป่าคือสิฮ้องตายอยู่แล้วเนาะ
เก็บแบบนี้นะครับ
แมน
อยู่ต้นฟังทั้งพุ่นก็มีครับ ผักหวาน ไปเก็บอีกบ่ทั้งพุ่นนะ
อื
ทั้งพี่อาจารย์เดี๋ยวสิภาพมา
มเอาไว้ให้อาจารย์ เกียง
บ่ผมมันแก่ถิ่มซื่อๆนี่แหละครับ นี่ ผมโน้มกิ่งมาไว้เหรอ นี่อันนี้ก็ต้นผักหวานหมดเลยแต่ว่ามันไม่มียอด นี่อาจารย์ต้นนี่ เบิ่งแหน่มันแก่เบิดแล้วผมโน้มมันมาไว้ บ่ได้หดน้ำมันเป็นจนเหี่ยวเบิดเบิ่งแหน่ นี่ต้นนี่
ขึ้นดีแท้โอ้มันแก่หมดเลย
ครับ นี่นี่ด้วย
กินได้บ่ครับทุกคน
ได้ครับเอาไปห้อนออกเขาเอิ้นว่าเอาไปเด็ดยอดออก
โอ้ยสิหาในเบี้ยมันไปปลูกต้นเดียวกัน
ผมบ่ได้หดน้ำมันครับนี่
อันนี้บ่ได้หดน้ำได้เนี่ย
แม่น
เห็นแม่ด้วย แต่เรามาปลูกขายแล้วไปรับของกันนะ
มันเหี่ยว
สะอ่อนได้เนาะ
นี่ที่จริงข้างนี้นะผมปลูกเบิดเลยแต่ว่าที่แรกเขาบ่รู้เนาะว่ามันสิติดกำแพงแหมต้นมันใหญ่ผมก็เลยฟันออกมันบ่ยอมตายนี่เห็นบ่
ปลูกด้วยปลูกด้วยเม็ดเขาเลยแมันบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ขนาด
เอาเม็ดมาวางเลยบ่ต้องใส่ต้นกะ
มันเป็นน้ำดินหรือเปล่าอันเอาไป
มันบ้านเขาซื้อเขาคือว่าเกิด
เอาไปปลูกมันบ่ได้แหม
ดินผู้เลย
เขาว่าเป็นน้ำข้นปลูกเขาว่า <laughs> เขาปลูกแถวนี้บ่มีไผได้จักคน
บ่
นี่นี่แหละพวกบ้านบ้านเขาก็ซื้อปลูกเพื่อนนี่
อันนี้ผมปลูกทิมๆไว้ซื้อมันก็ได้กิน
นี่แหละมันต่างกัน
โอ้ยปลูกบักดบักหลายเลยไงท่วมหัวก็บ่เป็น
โอ้ยปลูกดู
อันนี้ผม ล้มต้นมันไว้แล้วผมก็สิ ลิดใบออกแล้วก็สิ
อ๋อครับ
ให้มันแตกยอดใหม่น่ะแหมครับ
อ๋อต้องต้องเอาใบออกมันจังมันจังสร้างใบขึ้นมาใหม่
แม่นครับ แม่นตอนนี้ใบมันเหลืองแบบนี้นะเราเอาออกแล้วรดน้ำนี่
ได้เก็บเลยค่ะ
แตก ออกมาสวยรวยโลดแล้วครับ
ยืดเจ็บครับปวดแขนย่างไปหาอาจารย์
<laughs> ไปนวด <laughs>
เออ บ่คิดว่าสิหลายปานนี้
อะไร
บ่คิดว่าสิพ้อป่าผักหวานอยู่ในเขตนี้
เห่าทำไม
มาห่อปลาผักหวาน <laughs> โอ้
เห็นแต่ในตลาด
กูมาเก็บเถอะเด้อนี่เห็นอยู่ใส่กัน
อาจารย์วันชัยตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับ
เอาพอแล้วพ่อถ่ายแค่นั้นแล้วพ่อเอ้ย
<laughs>
ได้เก็บแล้ว
นู่น
ได้ภาพแล้ว
เดี๋ยวมาวันหลังก็เก็บอีก ผมก็จะเตรียมไว้ให้ เตรียมให้มัน ไอออกเนี่ย ผมก็จะลิดใบเนี่ยครับ
แสดงว่าหลวงหลวงปู่ว่ามาอีกแหน่
นั่นนะ
ครับ
หลวงปู่ว่าสิได้มาอยู่ดอกจ้ะ มาอีกแหน่เด้อหลวงปู่ว่า
นี่ อันเนี้ยอาจารย์เนี่ยได้หมดเลยเนี่ย อาจารย์มาใช้เนี่ยนี่ทางนี้
ครับผมครับผม
นี่ไอ้งาน
นะครับ
นี่นี่นี่ไอดีเอาอยู่ครับครับ
นี่ไอ้งานนี่ นี่
เวลาเขาไปแกงเขาก็ไปห้อนเอา ไปเก็บการแก่มันออก
โอ้ย
ขนาดผักกระถินยังเก็บเนาะอันนี้ผักหวาน
แม่ หา อันนี้วาสนาบ่ได้เก็บ
<laughs>
วาสนาดีนะพ่อ
โอ้เดี๋ยว
เขาจะว่าเฮาเป็นบ้า เขาบอกอยู่
นั่นนั่น งานแล้วน่ะ งานเหมือนเลย
อันนี้
เดี๋ยวเห็นตลาด
ถ้าผมผมหดน้ำไว้หรือฝนมานี่มันก็ฟื้นแตกยอดเบิดแล้วครับเนี่ยใบมันร่วงแล้วครับ
เดี๋ยวเห็นใน เดี๋ยวเห็นตลาด สวรรค์ตะวันบนรุ่นคืออันนี้
ครับ
อันนี้มันได้รุ่น
งานได้เก็บนะ
อยู่ในตลาดเห็นเขาขายอยู่กันนั่น มันหบ่คือเฮาจับเก็บจังซี่ไหม
ครับ นี่มดแดงก็ น้ำต้นย่างหน้าแถวนี่ก็หลายครับนี่หาแง่เอาหลังบ้าน
อ๋อ สวนอาหารเลยดิ
สุดยอดเลย
สวนอาหารเลย
นี่แหละพ่อพงพอเพียง
อยากได้หยังก็ได้กิน
นี่แหละ
<laughs>
ข่าตะไคร้ครบผักหวานเลย
อยู่ง่ายกินง่ายนี่
แม่น
ครับ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ปลูกทุกอย่าง
กินทุกอย่างที่เราปลูก
ใช่
อาเจ๊ว่าแกงให้กินนะเด้อแกงให้กินนะเด้อมื้อแลงว่าซั่นเจ๊ว่า
แล้วมักเฮามากินหยังเฮาก็ ปลูกอันนั้น
กินไหมของดี
ใส่ล่ะไปทางใดล่ะไปทางใดล่ะ
นี่ หมากมอน
กินอันนี้น้ำข่อยปะ
อีหยัง
บักมอน
<laughs> มาบ่ถึงยามมัน
โอ้ย กินกินกิน
ยามผมแต่งไว้ตรงนี้แดงเบิดเลยเด้นี่ครับ นี่
แซ่บเนาะ
นี่
ของดีเด้อนี่
นี่ครับ ถ้าผมแต่งกิ่งไว้นี่เป็นหมากดก
จ้ะ เฮ้ย นี่ได้ยอดมาก
แมน
ที่แหนงมันยังเกิดงาน
เดียวกันหมดเลย
นี่มันไม่ได้เก็บเลยมันแก่นี่
ได้ล่ะไปทางใดล่ะ
อันนี้แหนงนี่แตกเป็นชุดเลย
ทีม คณะของอาจารย์สามารถฝ่ามือพระการบุกสวน <laughs> วันนี้
อ้าได้เต็มตาแล้ว
เออได้เต็มได้เต็ม
เอาพักเอา
<laughs> เก็บ
เลยแม่
แน่แต่ที่เจ้า
ผักหวานป่าที่บ้าน
มันคือพักอัน
เต็มเลยค่ะ ค่ะเต็มเลย
ไปจอดตลาดล่องซื้อไปแกงสดๆเอาวะ
สวยๆค่ะสวยๆว้าวแม่
ไข่บ่น้ำมูลเถอะ ว่า ได้เก็บมันบ่
สวยค่ะ
ไป
แม่น
เก็บผักหวานเหรอ
ไปขึ้นไปขึ้นผู้เก็บผัก
ได้เก็บผักหวาน
เก็บ
หวาน
ได้เก็บ
ผักหวานจาก
นั่นวะ
ผักหวาน
อาจารย์วันชัยรู้จักอีลอกว่า
ต้น
รู้จักอยู่ครับ
ย่ำอันนี้อีกหน่อยอีลอกเต็มที่นะเหี่ยวนี่
รู้จักอยู่ครับอันที่รอด
ครับ
บ้านผมพอมีแต่ว่าอันนี้มันบ่มี
<laughs> ครับ
มันบ่ได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เกิดครับนี่อีหลอกผมปลูกไว้นี่
ต้องต้องเอาไปปลูกสักสิบต้นเนาะเนาะ
มัน มันพอได้คุยน้ำมูว่าจะเก็บ
ครับ
ผักหวานค่าต้น
ครับ ออกข้างนี้เลยครับนี่ข้างนี้ครับ
จ้ะ มาเด้อมาเด้อบัดนี้
เต็มตะกร้าเลย
คุยน้ำเขาได้ได้จานมันว่าเคยเก็บผักหวาน
ข้างหน้านี่ก็แม่นเบิดเด้อาจารย์นี่ต้นผักหวานป่าอยู่นั่นมันนี่ข้างนั้นก็แม่นอยู่ข้างบน
หวานปลา
ข้างข้างแม่นเบิดเลยครับ
หลายตัวสิ
มองหันก็เป็นสิบต้นผู้ใดอยู่หัน
หลายก็อื่นหลายก็ภูเขากูตัว
<laughs>
ก็ที่ย่างพ่อมันยังบ่
ถ้าอยู่เทิงภูถ้าย่างบ่เห็นก็บ่เห็นเด้ผักหวานเนี่ย
อินทผลัมก็กำลังแตกจัน
เนี่ยเนี่ยเกิดดอกแล้วยังหันเกิดดอกแล้ว
ครับ กำลังแตก อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาถุงมาใส่ให้ครับ
ครับผม
ถ้าบ่ได้กิน
เออ
สวยงามมาก ๆ เลย
อยากได้ตะกร้าดิ
ผักหวานจ้ะผักหวานอู้
สาธุ
ได้ถุง
อืมอยู่ตลาดบ่หน่อยบาทเด้อนี่
เฮียบ่ละ เฮียบ่ละ
บ่บ่ ผมว่าเก็บลำบากอยู่เห็นไหมก็บ่เฮีย
เฮียเฮียแล้ว
บ่ได้ปีนเขาบ่อาจารย์
แม่นครับ
บ่ได้ขึ้นภูยากบ่ได้ขึ้นเขายาก
<laughs>
แมน
อยู่หน้าบ้านคุณหลอดก็มีต้นใหญ่อยู่เออได้เยอะ
ได้เยอะเลย ถุงใหญ่เลยค่ะ
ครับ <laughs> ครับเนี่ย
แกง
ผัก
เด้อ
กับนี้ก็พอแล้ว
หวานป่าแต่มาอยู่บ้านนะคะ
<laughs> ครับ
อ่า
อืม
ไปเข้ากัน อ่าขอบคุณหลายๆ
คุณขอบคุณหลายครับผมโอ้ยสาขอบคุณหลายสำหรับผักหวานครับผมครับผม
ครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ ครับครับ
จ้าแล้วครับ
บอกกันไหม
แล้วมา
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
หา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ในจังหวะที่โทรไปนัดมา
จัง อ่าศึกษาหาเรื่องกันไหม
หาเรื่องกันก็
ครับ
ครับ หลายต้นก็ได้
อืม
เยียดมุ่งเลยเหรอครับงาลง
เออบักหลายเลย
ครับโน้มจริง อันนี้พันธุ์เมืองนอกเด้ครับนี่ อันนี้เป็นพันธุ์หิมาลายันขาว เดี๋ยวหมากมันยาวเด้คือบ่แม่นคือม่อนไทยเด้
โอ้มันเนี่ย
หมากเป็นคืบเลยครับ
กินได้บ่
กินได้ อันนี้พันธุ์ไต้หวัน ครับ
เอาหลายพันตัวน่ะ
เอาโซเฟอร์สุภาพสตรีซะบ่
ตาบ่ดีนะ
โอ้ครับ อืม อาจารย์สามารถครับกับทีมงาน ครับแล้วครับ